ไปอัปเดตบุฟเฟ่ต์คราวน์พลาซ่ากันค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เขาเริ่มมีโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์แล้วค่ะ มาแล้วนะคะ Crowne Plaza วิวดีๆเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้แบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารกันค่ะ กำลังตกแต่งอยู่ด้วย อันนี้หอยนางรมจ้า มี3แบบ ฝรั่งเศสเหมือนกัน อ๋อ marinade นี่มาจากฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ ว้าว station หอยจะต้องมีควันพวยพุ่งอลังการขนาดนี้เลย <laughs> มาดู marinade ใกล้ๆหน่อย อันนี้ fin de terre ก็จะตัวเล็กกว่าหน่อยนึงนะ ไอริชนะคะ ก็จะแบบเนื้อจะเรียวๆนิดนึงจ้า
อันนี้จะเป็น Seafood on Ice นะคะ จะมี 3 อย่างนะคะ ตักได้เลยไม่อั้นพร้อมกับน้ำจิ้ม เติมตลอดค่ะ
นี่ด้วยจ้า มีสิ่งนี้ด้วยนะคะ ขาปูอลาสก้านี่ หรือ king crab นี่ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนข้นมากเขียวก็มีจ้า น้ำจิ้มเขียวก็มี ตรงนี้จะเป็นJapanese food นะคะ เป็นซูชิ and ซาชิมิที่คุณสั่งได้เลยตรงนู้นถ้าไม่เอาข้าวนะคะ ขอบคุณ ว้าว สั่งมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ได้เลยละตักสวยๆได้ตักสวยๆ คลิป little clip ไม่คุ้มยังไงไหว มาถ่ายไม่ทันแล้วนี่ ฮามาจิก็ดูดีมาก นี่จ้า คนรักแซลมอนนะจ๊ะ ข้าวปั้นดูดีทุกอันเลย ขอบอก ชอบมากเลยอ่ะ มีโฮตาเตะให้กินทั้งแบบข้าวไม่ข้าว burn ไม่ burn โซนอาหารไทยปรุงนะจ๊ะ โอ้ยำหอยนางรมก็มีนะจ๊ะ ก็ไปตักมาประมาณนี้
ยำหอยนางรมนะคะ แบบนี้ก็กินง่ายดีค่ะ อร่อยค่ะ
นี่นะคะแซลมอน ให้ดูเลยดูหน้า ตามนั้นแหละ อันนี้คือ station ย่างนะคะที่สั่งได้ โอ้อันนี้คือ station grill ที่เราสั่งไปนะคะ
เดี๋ยวจานนี้พี่ให้ผมให้เขาก่อน
นี่เป็น lobster ครึ่งตัวนะคะที่ได้ทุกคน
เอาเลยเอาเลย
นี่นะคะเราจะให้ดูว่าเนื้อ lobster ประมาณนี้ นี่นะคะ King lobster
แล้วจะขายบุฟเฟ่ต์
ดูซะก่อน
เอาได้ปะ เอาเลยครับ ใส่หมดแล้วครับผม อะไรนะ
มันงาน
หอยนางรมค่ะ แซลมอนค่ะ ตัดไป ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยโอตาเตะ ซ้ำหน่อยด้วยกันจิ้ม
ดีไหม
ฮามาจิ
ใช่ แต่อูนิมัน
โอ้อาหารญี่ปุ่นที่นี่ดีมาก
ต้นนี่ถือว่า
lobster ครึ่งตัวนะคะที่ได้นะคะ พามาดูขนม
ก็เป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่คุ้มมากๆนะคะของโรงแรม คราวน์พลาซ่ากรุงเทพ Lumpini Park นะคะ
อ๋อเป็น apple crumble กับวานิลาซอสเนาะ
โปรโมชั่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงสอบถามราคาและข้อมูลก่อนไปด้วยนะคะ